สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับ จังหวัดเชียงราย เพื่อเข้ามาดูศาสตราวุธโบราณตามสไตล์ของจางวางโจนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มาเที่ยวแล้วสนใจเรื่องของศาสตราวุธโบราณ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูศาสตราวุธโบราณบางส่วนที่เป็นงานชั้นเลิศนะครับ และเป็นงานชั้นดีที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ไปตามผมไปครับ ภายในวัดพระแก้วเนี่ยครับก็มีหลายส่วนนะครับ มีทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ตามสไตล์จางวางโจนะครับ จะพาเพื่อนๆไปดู ศาสตราวุธเป็นหลักนะครับ ในการที่จะเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้มีข้อมูลนะ แล้วก็นำไปเป็นแนวทางนะครับ รวมถึงการไปดูไปชมศาสตราวุธตามแหล่งต่างๆไปด้านหน้าคือเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
งามเลย จริง
และนี่คือป้ายทางบอกนะครับพิพิธภัณฑ์ โฮงหลวงแสงแก้วซึ่งอยู่ด้านนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ผมถามเจ้าหน้าที่แล้วนะว่าสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ไหมถ่ายได้ครับ แต่ห้ามใช้แฟลชเราเข้าไปดูอาวุธงามๆกันข้างในครับ
งามแต่แต่เจ้า สวยเนาะ จริง
เพื่อนๆเข้าไปชมด้านในซึ่งเป็นชั้นล่างก่อนนะครับ ด้านในนี้ก็จะจัดแสดง หลายๆอย่างนะเพื่อนๆแต่ผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูอาวุธโบราณด้านนี้กันก่อนไป นี่นะครับ ด้านนี้จะเป็นศาสตราวุธโบราณนะครับ ด้านนี้จะเป็นศาสตราวุธโบราณ ซึ่งพื้นที่ชั้นล่างนี้ก็จัดแสดงอาวุธชั้นดีนะ ด้านล่างนะครับก็จะมีหอกสกุลช่าง อยุธยา เล่มบนนะครับจะเป็นหอกนี้เป็นหอกเราเรียกว่าหอกสกุลช่างอยุธยาคล่ำเงินนะครับ ส่วนเล่มนี้อ่าเราแพนดูกันครับ ส่วนสีเหลืองๆนี่นะครับเราเรียกว่าหอกแบบสกุลช่างอยุธยาคล่ำทองนะครับ แบบนี้นะครับเป็นงานแบบสกุลช่างนะครับของทางอยุธยาโดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ช่วงน่าจะ ปลายปลายอยุธยานะครับ ตัวนี้ครับนี่เป็น เขาเรียกว่ากระบี่นะครับกระบี่ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็จะแปลกตาไปกว่าเท่าที่เราเคยเคยเห็นนะเพราะว่า เล่มที่เป็นทองที่มีกระบังเนี่ยอันนี้เป็นศิลปะแบบเวียดนะครับเป็นเวียดแล้วก็ถ้าผมดูจากรูปไม่ผิดก็คือหัวท้ายตรงส่วนประกอบต่างๆเนี่ยจะเป็นทองนะครับเป็นเป็นเป็นงานเวียดแต่เป็นทองนะครับ
เอาตรงนี้
ซึ่งเป็นงานชั้นสูงนะครับ
ไฟมันหลุดไปใช่ไหม
อ่า ส่วนเล่มเล่มในเล่มในที่ด้ามทั้งหมดเนี่ยด้ามทั้งหมดเป็นทองคำทั้งหมดเนี่ยเป็นการสลักดุลลายนะครับตรงส่วนคอตรงส่วนคอนั้นก็จะเป็นกลีบบัวนะครับศิลปะแบบนี้ก็คือถ้ากลีบบัวลักษณะนี้ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นทางลาวนะครับทางลาว ลักษณะแบบนี้นะครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น ชนชั้นเจ้านายหรือขุนนางชั้นสูงๆนะครับที่มีความสำคัญในสมัยนั้นนะ เป็นงานได้รับพระราชทานนะครับถ้าเป็นแบบนี้ส่วนถ้าเป็นงานของชั้นเจ้านายเนี่ยก็จะสามารถถือครอง อาวุธที่มีทองคำได้นะอันนี้เราต้องแยกกันก่อนนะครับระหว่างพระราชทานกับทองคำ เราจะสงวนไว้ให้จากชั้นเจ้านายถึงพระมหากษัตริย์นะ
แต่ที่นี่เขาดีนะเขาโชว์ใบมีดใบดาบให้ดูด้วยนะ
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ชั้นบนนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูชั้นบนกันไปตามมาครับ พอเราขึ้นมาชั้นสองนะครับตรงบันไดเนี่ยก็จะมีจัดแสดงของอาวุธซึ่ง อาวุธที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น เป็นเป็นอาวุธธรรมดานะ เป็นอาวุธธรรมดาอย่างนี้เราเรียกว่าอ่าหอกหอกยวนอ่าหอกอ่าเมืองยองนะครับแบบนี้เป็นหอกเมืองยองนะครับ อันนี้เป็นหอกปีกไก่นะครับเป็นของศิลปะทางล้านนานะครับทางล้านนา
ด้านกลางอ่ะ
อันกลางนี่อะไรไม่รู้เหมือนเหมือนตะบองนะมันเหมือนเป็นส้นแต่หัวมันคืออะไรไม่รู้
อ๋อนี่ไง นี่เหมือนกระบองเลยนะเขามี
แต่ว่าด้ามถูกตัดไปหมดนะครับอันนี้อาจจะมาจัดแสดงประดับไว้เฉยๆนะ
อ๋อนี่คือส้นมันเหรอ
ใช่
ใช่ป่ะ
ขึ้นมาตามมา บางทีอาวุธหลายๆอย่างเนี่ยเกิดการบูรณะนะครับเอาด้ามนั้นมาใส่เอาหัวนี้มาใส่เปลี่ยนแปลงไปบางทีก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งครับ อย่างเมื่อกี้นะครับที่เราเห็นเมื่อกี้ก็เป็น โทนเมืองยองนะครับหรืออาจจะเรียกว่าหอกเมืองยองก็ได้ครับแต่เป็นโทนเมืองยองลักษณะเขาจะมีความกว้างนะแล้วก็มีสันนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือรูปเต็มเขาแล้วส่วนเขาจะเป็นลักษณะนี้
เหมือนจอบ
เป็นจอเป็นเสียมนี้ฮะอันนี้คือรูปแบบเดิมๆนะครับ ส่วนอันนี้อะไรไม่รู้ งามงามนี่ผมไม่เคยเห็นนะ อันนี้ไม่เคยเห็นอันนี้ก็จะเป็น เขาเอามาใส่ใหม่นะจะเป็นหอกปลายปืนนะแล้วเอามาใส่
โอ้โห
อันนี้อาจจะใหม่เหมือนกันอันนี้
ฐานนี้ถูก
ส่วนอันนี้ง้าวนะครับ ง้าวจะเป็นศิลปะทางล้านนาครับอันนี้เป็นแบบเดิมๆนะครับเป็นแบบเดิมๆแต่ก็จะเป็นทรงแปลกๆหน่อยซึ่งง้าวลักษณะนี้คือเป็นเครื่องประดับยศแล้วครับเพราะว่าศิลปะที่เขามีความสวยงามแล้วก็สมบูรณ์ ใบก็จะออกไปทาง ทางกลุ่มทางล้านนาทางล้านช้างนะครับ มีความทรงตรงนี้ ส่วนตู้นี้นะครับตู้นี้ก็จะมีชุดผมคาดว่าน่าจะเป็นเครื่องแบบทหารในยุคสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้านะประมาณนี้ถ้าผมดูจากตู้นี้ยังไม่ได้อ่านเอกสารนะครับ แล้วก็จะมีดาบเล่มล่างเนี่ยนักสะสมเราก็จะเรียกว่าดาบ ล้านนาแบบหลูบเงินเกลี้ยงนะครับคำว่าหลูบเงินเกลี้ยงหมายถึงว่าตรงด้ามลูกฝักเนี่ย จะเป็นการหุ้มด้วยเงินโดยไม่มีการสลักดุลนะครับไม่มีการสลักลวดลาย ตรงนี้ก็จะเป็นมีดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ต้องเป็นหมวก น่าจะประมาณรัชกาลที่สี่แล้วมั้งครับรัชกาลที่สามที่สี่นะนี่เป็นเครื่องแบบทหารนะผมว่านะแบบแบบนี้ แต่ผมยังไม่ได้อ่านนะถ้าถ้าผิดก็ขออภัยด้วย เป็นของอะไรเนี่ย เครื่องแต่งกายเต็มยศเจ้าเจ้าราชวงศ์บัวละเกตเจ้าราชวงศ์แห่งเมืองเชียงรายนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น อยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เริ่มมีการปรับปรุงเรื่องของ เครื่องแบบแล้วก็อาวุธนะครับให้ทันสมัยเท่าตะวันตกนะครับ
จริง
แล้วตู้นี้นะครับตู้นี้ก็จะเป็นอาวุธอีก อาวุธดาบนะดาบกับกระบี่ซึ่งเราดูตัวเต็มเต็มด้ามก่อนนะครับ อันนี้ถือว่า เป็นงานชั้นต้นที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับถ้าเขาจารึกไว้ตรงนะ ตัวด้ามเอาเราดูตัวด้ามก่อนนะครับตัวด้ามดาบคือแบบสกุลช่างแบบอยุธยาคล่ำเงินซึ่งพบน้อยมากนะครับปัจจุบันนี้หาแทบไม่ได้เลยครับ เราอาจจะไม่เห็นตัวคล่ำนะเพราะว่าสนิมเนี่ย สนิมตรงนี้ปิดไว้เยอะค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เชือกตรงกลางก็จะเป็นการถักแล้วก็ลงรักแต่สนิมเยอะมากนะ ส่วนตัวข้างล่างด้ามด้ามข้างล่างเนี่ยดาบข้างใบข้างล่างเนี่ยก็คือกระบี่ แต่ความสำคัญที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆมาชมตรงตรงนี้ครับ เขาเขียนว่านะครับเขาเขียนว่า ดาบเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะครับสมุหนายกในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ซึ่งถ้าดาบเล่มนี้เป็นของท่านจริงๆนะครับเป็นของท่านจริงๆถือว่าดาบเล่มนี้ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากนะครับ แบบนี้นะครับดาบมีความยาวนะถ้าผมดูจากใบจากฝักแล้วก็น่าจะเกินยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านิ้วนะครับ แต่ว่าตรงปลายใบไม่รู้ว่าเป็นใบดาบแบบสกุลช่างอยุธยาด้วยไหมนะครับเพราะไม่เห็นใบ แต่ตัวด้ามนะครับ ตัวด้ามนี้ผมอยากให้เพื่อนๆมามาชมมากนะครับเพราะว่า ในหมู่นักสะสมเองเนี่ยด้ามแบบด้ามดาบแบบสกุลช่างอยุธยาคล่ำเงินนะครับเน้นว่าคล่ำเงินนะครับ เราแทบจะไม่มีงานชั้นต้นให้ได้ศึกษาหรือว่าจับต้องเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดมาอย่างวัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายมาชมมาศึกษานะครับ
นี่เล่มแรกวะ เล่มแรกที่เห็น
เล่มแรกเล่มที่สองครับเล่มที่สองถ้าเป็นเล่มที่สองที่ผมเห็นแล้วก็ รูปแบบรูปร่างยังสมบูรณ์อยู่นะครับองค์ประกอบโครงสร้างยังดีอยู่นะ นี่อันนี้ถือว่า เพื่อนๆถ้ามานะครับต้องมาดูเรื่องนี้นะ ต้องมาดูเรื่องนี้นะครับ
จริง
เพื่อนๆท่านใดนะครับที่เป็นหมู่นักสะสมและชื่นชอบที่จะเรียนรู้และศึกษาเรื่องศาสตราวุธโบราณนะครับ วัดพระแก้วเชียงรายแห่งนี้มีดาบชั้นเลิศงานชั้นต้นที่เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสต้องแวะมานะครับมาดูว่า ดาบสำคัญที่ผมว่าของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาเนี่ยเป็นดาบแบบสกุลช่างอยุธยาคล่ำเงินเนี่ย มีความพิเศษตรงไหนนะครับ ช่วงท้ายคลิปนี้นะครับพอดีว่ามีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งนะที่ย้ายมาจากเชียงรายเออย้ายมาจากชลบุรีแล้วก็มาอยู่ที่แม่จันนะครับกลับบ้านมาแล้วเป็นช่างซ่อมศาสตราวุธโบราณซึ่งปัจจุบันถือว่า ทำงานได้อย่างค่อนข้างเป็นที่ยอมรับนะ คลิปหน้า ผมจะพาเพื่อนๆ ไปสัมภาษณ์เพื่อนคนนี้กันนะครับ แล้วติดตามชมนะครับสนิมดาบโดยจางวางโจสวัสดีครับ